คุณเคยคิดไหมว่าสิ่งที่เราเห็นในหนังหรืออ่านเจอเกี่ยวกับญี่ปุ่น อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด คนไทยหลายคนหลงรักญี่ปุ่น แต่ก็มีบางความเข้าใจผิดที่อาจทำให้การเดินทางหรือการใช้ชีวิตที่นั่นไม่ราบรื่น วันนี้จะมาเปิดเผย 10 สิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นที่คุณควรรู้ ข้อแรก คนญี่ปุ่นไม่ได้กินซูชิเป็นอาหารประจำวันนะครับ และชุดกิโมโนก็ไม่ได้ใส่ในชีวิตประจำวันเหมือนเสื้อผ้าทั่วไป แต่เป็นสำหรับเทศกาลหรืองานสำคัญเท่านั้น ข้อ 2 ค่าครองชีพในญี่ปุ่นไม่ได้แพงไปหมดทุกอย่าง มีตัวเลือกประหยัดมากมายให้เลือกใช้บริการ และการทิปพนักงานก็ไม่เป็นที่นิยมในญี่ปุ่น อาจถูกมองว่าไม่สุภาพด้วยซ้ำ ข้อ 3 คุณไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาญี่ปุ่นถึงจะเที่ยวได้สบาย เพราะมีป้ายภาษาอังกฤษและแอปแปลภาษาคอยช่วย ส่วนดอกซากุระก็ไม่ได้บานตลอดทั้งปี แต่มีช่วงเวลาสั้นๆ แค่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ในฤดูใบไม้ผลิเท่านั้น ข้อ 4 แม้รถไฟญี่ปุ่นจะตรงต่อเวลาสูงมาก แต่ก็อาจมีดีเลย์ได้บ้างในบางสถานการณ์ และคนญี่ปุ่นเองก็เข้าใจนักท่องเที่ยวเรื่องมารยาท เพียงแค่เราแสดงความเคารพพื้นฐานก็เพียงพอแล้วครับ ข้อ 5 เครื่องดื่มจากตู้กดอัตโนมัติ ราคาใกล้เคียงกับร้านสะดวกซื้อ และสุดท้าย รัฐบาลญี่ปุ่นส่งเสริมให้คนญี่ปุ่นมีวันหยุดพักผ่อนมากขึ้น และมีวันหยุดราชการหลายวันตลอดปีแล้วครับ การเตรียมตัวล่วงหน้าศึกษาข้อมูลพื้นฐานก่อนเดินทาง จะช่วยให้คุณปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเรื่องมารยาทในการใช้พื้นที่สาธารณะ การแยกขยะ และการไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญที่ควรใส่ใจครับ ลองจินตนาการว่าคุณไปยืนรอรถไฟ แล้วดีเลย์ไป 3 นาที ไม่ต้องตกใจไปนะครับ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ้าง หรือเวลาไปร้านอาหารแล้วพนักงานไม่รับทิป ก็ไม่ต้องรู้สึกผิด แค่ยิ้มและกล่าวขอบคุณก็เพียงพอแล้วครับ การทำความเข้าใจความจริงเหล่านี้ จะช่วยให้คุณวางแผนการเดินทางและงบประมาณได้อย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความลำบากใจ และเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวในญี่ปุ่นที่ราบรื่นและน่าประทับใจยิ่งขึ้น เหมือนได้สัมผัสญี่ปุ่นในแบบที่คนท้องถิ่นใช้ชีวิตจริง ๆ ฉะนั้นแล้ว การเตรียมตัวด้วยความรู้ที่ถูกต้อง ไม่เพียงช่วยให้เราเที่ยวได้อย่างสบายใจ แต่ยังช่วยให้เราเคารพและเข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยครับ จำไว้ว่าญี่ปุ่นมีเสน่ห์ที่หลากหลาย ไม่ได้มีเพียงด้านเดียวที่เราคุ้นเคยจากสื่อเสมอไป เปิดใจเรียนรู้ แล้วคุณจะหลงรักญี่ปุ่นในแบบฉบับที่เป็นจริงยิ่งกว่าเดิม